สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องที่แต่ละลัคนาราศีนั้นจะได้รับมาอย่างง่ายดาย เรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเฮง ความปัง หรือความโชคดี เนื่องจากอิทธิพลของดาวหลายดวงนั้นจะส่งเสริมแก่แต่ละลัคนาราศีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์ที่โคจรมาเป็นเกษตราธิบดี และดาวพระศุกร์ที่โคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ล้วนแล้วแต่จะส่งผลให้แต่ละลัคนาราศีนั้นมีความโดดเด่นในแต่ละด้านแตกต่างกันออกไปค่ะ คลิปวิดีโอนี้สมัยจึงอยากจะรวบรวมเอาข้อดีข้อเด่น หรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภที่แต่ละลัคนาราศีนั้นจะได้รับมาโดยง่าย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบ หรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคม จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ ดวงชะตาของคุณนับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ถือว่าดวงดาวได้ย้ายฟากฝั่งจากคลื่นลมแรงสู่ฝั่งสงบร่มเย็นค่ะ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ชาวลัคนาราศีมีนจะเริ่มเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่า โชคฟื้นกำลัง บุญเริ่มผลิดอก เนื่องจากดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีน แล้วก็ถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ของชาวลัคนาราศีมีน เป็นดาวแห่งโชคลาภและความเจริญ ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน ซึ่งก็คือเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีมีนนั่นเองค่ะ ส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณนั้นเข้าใกล้คำว่ามั่นคง มีหลักทรัพย์หลักฐานที่หนาแน่น มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมากยิ่งขึ้น ฐานะการเงินร่ำรวย ชาวลัคนาราศีมีนคะ ในช่วงนี้คุณจะเริ่มรู้สึกตั้งแต่ระดับพลังใจก่อนค่ะ จากที่เคยรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ท้อแท้ หรือเหมือนทำอะไรแล้วมันติดติดขัดขัดไปหมด ก็จะเริ่มมีแรงใจเกิดขึ้นอย่างน่าแปลกใจ ใจสงบมากขึ้น สมองโล่งปลอดโปร่ง และที่สำคัญนะคะ เรื่องดีๆเริ่มเดินเข้ามา แบบที่คุณนั้นแทบจะไม่ต้องออกแรงทำอะไรเลยด้วยซ้ำ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนจะได้เจอกับโชคฟลุกฟลุกเจอกับเรื่องราวเฮงๆ และก็เจอกับสิ่งดีที่คุณจะได้รับมาแบบคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงค่ะ ถ้าเราจะพิจารณาจากในมุมของการทำงาน อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่า ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรเป็นเกษตราธิบดี อยู่ในเรือนอริของดวงชะตา ส่วนดาวพระศุกร์นั้นก็กำลังจะโคจรเป็นราชาโชค อยู่ในราศีกรกฎเรือนปุตตะของดวงชะตา แม้ดาวพระอาทิตย์จะเข้าสู่เรือนอริ แต่สมัยก็มองว่านี่เป็นจุดเปิดดวงชะตาอย่างแท้จริงค่ะ โอกาสการงานที่คุณรอคอยจะเริ่มเข้ามาหาคุณ ดาวพระอาทิตย์จะเป็นดาวที่ส่องแสงสว่าง ทำให้อุปสรรคปัญหาต่างๆที่คุณได้พบเจอ มีเกณฑ์คลี่คลาย เบาบางและทุเลาลงได้ในที่สุด รวมไปถึงดาวพระพุธเองนะคะ ที่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมีน ก็จะส่งผลทำให้มีผู้คนพูดถึงผลงานของคุณในเชิงบวก ทั้งต่อหน้าและก็ลับหลังมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีมีนมีแนวโน้มที่จะได้รับข้อเสนอสำคัญค่ะ ที่จะทำให้เส้นทางอาชีพของคุณได้มีการเปลี่ยนระดับเลยทีเดียว อย่างเช่น มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ได้รับเงินเดือนที่สูงมากขึ้น หรือมีหน้ามีตา มีลาภยศเกียรติยศมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีมีนบางคนก็จะได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ทำโปรเจกต์สำคัญสำคัญ ให้ริเริ่มทำสัญญาใหม่ๆ หรือมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ถ้าคุณค้าขายก็จะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาในช่วงนี้ การหยิบจับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ใดมาขาย ก็มักจะคึกคักและคึกครื้นมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีมีนก่อนหน้านี้ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมองไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ มองไม่เห็นศักยภาพในตัวคุณค่ะ แต่ก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่า หลังจากช่วงกลางเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ผู้หลักผู้ใหญ่จะเริ่มให้โอกาส มีคนสนับสนุน โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ เป็นช่วงที่คำว่า ได้เองแบบไม่ต้องดิ้น จะเกิดขึ้นจริงอย่างชัดเจนค่ะ ส่วนในแง่มุมของการเงินการทอง ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีน ถือว่าเป็นดวงชะตาที่มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ นับตั้งแต่ดาวพระพฤหัสที่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุ มันก็ยิ่งตอกย้ำค่ะว่า ชาวลัคนาราศีมีน มีโอกาสจะได้ยกระดับฐานะ ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของตัวคุณให้มากขึ้นค่ะ กระแสเงินเริ่มหลั่งไหล เหมือนประตูที่ถูกเปิดออก ในระยะกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป จะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์มาอย่างง่ายๆ บางทีนะคะก็มีคนซื้อของมาฝาก มีคนเอาเงินมาให้ หรือได้ส่วนแบ่งจากอะไรบางอย่าง ได้ของมีค่า หรือมีรายได้เพิ่มจากงานที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้ มันผลิดอกออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยวค่ะ รวมไปถึงงานหลักงานประจำของชาวลัคนาราศีมีนเอง ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะทำเงินทำทองให้กับคุณได้มากเลยทีเดียว ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นค้าขายดีค่ะ มีผลกำไรเกิดขึ้น ทั้งลูกค้ารายเก่ารายใหม่ ต่างก็เข้ามาอุดหนุนหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านกันอยู่เสมอ และชาวลัคนาราศีมีนก็จะมีลาภลอยเล็กๆ จากคนใกล้ตัว หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอ็นดูตัวคุณด้วย ใครที่อยากลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคสามารถทำได้นะคะในระยะนี้ โดยมากตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบ้าน รถ ที่ดิน สำนักงาน ออฟฟิศ หรือแม้แต่ห้างร้านต่างๆ ก็สามารถเอามาลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดนะคะที่ต้องการจะปลดภาระหนี้ หรือต้องการจะแก้ปัญหาการเงินที่สะดุด ก็มีเกณฑ์ที่จะจัดการได้ เจรจา คุยหรือขอผ่อนผัน กับเจ้าหนี้ กับธนาคาร หรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆได้อย่างราบรื่นค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่ส่งผลดีต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีน จนสมัยนั้นมองว่าชาวมีนมีโอกาสจะได้รับสิ่งต่างๆมาอย่างง่ายดาย โดยที่คุณแทบจะไม่ต้องลงมือหรือว่าลงแรงทำอะไรค่ะ ประการต่อมาในแง่ของความรักความสัมพันธ์ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่ยังโสดอยู่ จะเป็นช่วงจังหวะที่คุณได้เจอกับคนที่ถูกใจค่ะ มีคนเข้ามาเติมเต็ม ซึ่งคนที่เข้ามานี้นะคะ แม้ว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่คุณรู้สึกได้ค่ะ เหมือนกับว่าเคยสนิทกันมากมาก่อน เหมือนเคยรู้จักกันจากอดีตชาติ คุณอาจจะได้เจอเขาผ่านการทำงาน หรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญ เช่น วัด งานกุศล งานจิตอาสาอย่างนี้เป็นต้นค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่า ชาวมีนหลายคนหลายท่านแทบจะไม่ต้องวิ่งเข้าหาความรัก ความรักหรือคนที่ถูกใจมักจะเดินเข้ามาหาคุณเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้ว ในระยะตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ความสัมพันธ์จะเริ่มกลับมาสดใส เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น จากที่เคยทะเลาะเบาะแว้ง จากที่เคยมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจ หวาดระแวง ไม่เชื่อใจ ไม่ไว้ใจกัน ก็จะมีโอกาสกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ หรือบางครั้งบางทีมันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมีนและคู่ ได้เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันตามลำพัง ได้ใช้ชีวิตด้วยกัน พูดคุยปรับความเข้าใจ หรือปรับจูนในบางเรื่องบางราวให้ลงตัวลงรอยค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีๆในมุมของความรัก ที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้รับมานะคะ ในด้านต่อมาคือด้านสุขภาพ สมัยก็ต้องขอพูดถึงทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจ ชาวลัคนาราศีมีนหลายคนหลายท่านที่มีปัญหาสุขภาพใจ ระยะนี้ความเหนื่อยล้าสะสมความกังวลต่างๆมันจะกลับกลายเป็นพลังค่ะทำให้คุณได้ริเริ่มทำให้คุณได้ลงมือทำอะไรที่รู้สึกว่าตึงเครียดอะไรที่เคยรู้สึกว่าวิตกกังวลมันก็จะมีเกณฑ์ทุเลาเบาบางลงอย่างชัดเจนอาจจะเป็นช่วงที่คุณเติบโตขึ้นจนมองเห็นว่าปัญหาที่เจอนั้นเป็นเรื่องราวเล็กน้อยหรือเราไม่ต้องไปยึดติดกับปัญหานั้นแล้วก็ได้ทำให้จิตใจของคุณสงบมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในด้านสุขภาพกายก็ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนหลายคนหลายท่านเริ่มอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะบางคนอยากลดน้ำหนักบางคนอยากออกกำลังกายบางคนนะคะก็อยากหากิจกรรมอะไรที่ไม่ต้องนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ไม่ต้องนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานนานจนเกินไปนี่เป็นสัญญาณดีๆที่จะทำให้สุขภาพร่างกายของชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งนะคะ และก็ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีมีนค่ะว่าท่านใดที่อาศัยอยู่บ้านเดียวกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงวัยคนวัยชราอย่าชะล่าใจค่ะระยะนี้มีเกณฑ์ที่ท่านเหล่านั้นจะป่วยไข้ไม่สบายถ้ามีอะไรผิดแปลกผิดปกติไปจากเดิมก็ให้รีบตรวจพบแพทย์หาหมอหรือเฝ้าระมัดระวังอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่มีเวลาสมัยเองก็อยากจะแนะนำให้คุณหมั่นทำบุญทำทานนะคะซึ่งการทำบุญนั้นจะทำที่ใดก็ได้วัดวาอารามทำกับเด็กกำพร้าหรือทำกับโรงเรียนก็ได้ ชาวมีนหลายคนหลายท่านนะคะก็อาจจะถวายสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลาหรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำก็จะส่งเสริมดีค่ะเพราะน้ำจะช่วยเปิดพลังบุญที่ซุกซ่อนอยู่ในดวง รวมไปถึงการตั้งจิตอธิษฐานขอให้สิ่งดีๆที่เคยสร้างไว้ในอดีตเปิดผลณเวลานี้แล้วก็หมั่นสวดมนต์แผ่เมตตาก่อนนอนทุกคืนจะส่งผลดีต่อดวงชะตาของคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนชาวมีนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ